วันนี้มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้นำคณะท่านผู้บริหารมาจัดโครงการสัมมนาทัศน์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษา การเตรียมความพร้อมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ด้วยร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ในการสัมมนาทัศน์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม ในมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ
น้ำทิพย์เจือโลหิต ของสามกษัตรา ห่วมดื่มน้ำสัตยาทรงทำสัตย์ปฏิญาณให้ลูกหลานได้สุขห่มเย็น พญา มังรายเจ้า พ่อคุณรามคำแหง พ่อพญางำเมืองห่วมสร้างเวียง
ในส่วนของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนา ก็ต้อง กราบขอบพระคุณอนุโมทนา ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้มาร่วม กันสร้างประวัติศาสตร์ ในเรื่องของวิชาการ ที่วันแรกที่ได้ไป ฟังการบรรยายได้ศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
พูนชัย พะเยาเวียงกุมกา แหวนแควนแดนล้านนาไทยสืบเช่นไป ใต้ธงสยาม
ฉะนั้นการมาสัมมนาทัศน์ในครั้งนี้มีความจำเป็นและมีความสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยต้องนำข้อมูล ฐานข้อมูลต่างๆจากการที่ฟังบรรยายและการที่ศึกษาข้อมูลต่างๆของครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่นั้นจะนำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการศึกษา ทั้ง1ส่วนกลาง7วิทยาเขตและ3วิทยาลัย ในโอกาสอันสมควรต่อไปขอเจริญพร แล้วก็อาจารย์ต้องส่งกลับมา แล้วพอมาสังคมมา
ทุนการศึกษาทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัย
ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยภายใต้พระนามสมเด็จย่าคือแม่ฟ้าหลวง สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยสามเรื่องคือการศึกษาการอาชีพ และที่สำคัญคือการสาธารณสุข การออกไปดูแลสุขภาพผู้คนโดยรอบด้านก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยค่ะ การออกหน่วย การให้อาจารย์ออกไปและนักศึกษาออกไปฝึก นักศึกษาแพทย์แผนไทยนี่ก็ออกไปฝึกนวดค่ะ ให้คนแก่ในหมู่บ้านชุมชนรอบเนี้ยจนติดชายแดนเลยนะคะเขาไปทั่วเลย พวกที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาจะออกไปดูแล พวกนี้คือเงินส่วนที่ออกจากมหาวิทยาลัยไปในการฝึกงานนักศึกษาด้วย แล้วก็บริการวิชาการด้วยค่ะท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยค่อนข้างสูงและสร้างความรู้จัก ซึ่งว่าเราเองเนี่ยทำหนังสือสอนหนังสือด้วย แต่ก็ทำงานนี้ด้วยกันอย่างเต็มที่ อาจารย์ที่เป็นหัวหน้าศูนย์เองก็มีวิชาที่ต้องกลับมาสอนในทุกๆเทอมค่ะ คือทำงานสองทาง เป็นผู้บริหารด้วย และเป็นอาจารย์ด้วยในบริบทเดียวกันของที่นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างของศูนย์บริการวิชาการที่เรามีนะคะ
ในส่วนของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนา ก็ต้อง กราบขอบพระคุณอนุโมทนา ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้มาร่วม กันสร้างประวัติศาสตร์ ในเรื่องของวิชาการ ที่วันแรกที่ได้ไป ฟังการบรรยายให้ศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เพื่อเป็นการ ให้บุคลากรได้มีวิสัยทัศน์แล้วก็ได้มีมุมมองในเรื่องของการ เพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมสัมมนาในภาคบ่ายนะครับก็ได้นำคณะ ผู้บริหารคณาจารย์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการ บริหารมหาวิทยาลัยเยี่ยมชม พืชสวนโลกนะครับซึ่งถือว่าเป็น ที่สถานที่ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความ อลังการ
แล้วก็โครงการเช่นนี้ควรจะมีเกิดขึ้นในหลายๆครั้งต่อไปข้างหน้า โดยเฉพาะในแต่วิทยาเขต ถ้าเป็นไปได้ก็คือ พยายามจัดให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ที่จะเอาไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และบุคลากร
จากเทือกภูยาวเข้ามาในเวียงติดตัวก็เพียงกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบ มาหางานทำมาขอน้ำใจ ช่วยจ้างเอาไว้บ่มีเงินส่งปีกบ้าน ได้มาทำงานที่ในบาซา นั่งขายเสื้อผ้าคือนักท่องเที่ยวตึงวันทนเหนื่อยวันนี้เพราะใจมีฝันปัญหาตั้งบ้านกูอย่างต้องแก้ด้วยเงิน อายุบ่ปอสาวมาเป็นสาวน้อยในเวียงได้ยินแค่เสียงบ่าวน้อยเอิ้นแซวก็เขินพอเคยมีฮักงกงกซกซกหาเงินที่ถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์มาขายต่อ บ่าวบ้านไกลกัน ปันส่งยิ้มมา ก็โอเคนะแต่คอยนิดนึงได้ก็ ทั้งบ้านยังจนเส้นทางขัดสนยังรอลำบากเกินพอจะคิดถึงเรื่องหัวใจ อายุบ่ปอสาวมาเป็นสาวน้อยในเวียงได้ยินแค่เสียงบ่าวน้อยเอิ้นแซวก็เขินบ่เคยมีฮักงกงกซกซกหาเงินที่ถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์มาขายต่อ บ่าวบ้านไกลกัน ปันส่งยิ้มมา ก็โอเคนะแต่คอยนิดนึงได้ก็ ทั้งบ้านยังจนเส้นทางขัดสนยังรอลำบากเกินพอจะคิดถึงเรื่องหัวใจ ทั้งบ้านยังจนเส้นทางขัดสนยังรอลำบากเกินพอจะคิดถึงเรื่องหัวใจ